โรงเรียนอนุบาลและประถมสาธิตมหาวิทยาลัยนเรศวร ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2562 ตามแนวคิดของท่านอธิการบดี ศาสตราจารย์พิเศษ ดร.กาญจนาเงารังสี ปัจจุบัน โรงเรียนได้เป็นหน่วยงานภายใต้สังกัดคณะศึกษาศาสตร์ ซึ่งเป็นแหล่งผลิตบัณฑิตทางวิชาชีพครู และมีผู้บริหารนำโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เอื้อมพร หลิมเจริญ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สถิรพร ชาวชัย และอาจารย์สุภารัตน์ เชื้อโชติ ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน ตราสัญลักษณ์ของโรงเรียนได้รับแรงบันดาลใจจากสัญลักษณ์มหาวิทยาลัยนเรศวร โดยปรับตราช้างให้มีลักษณะน่ารักและเรียบง่าย สื่อถึงความน่ารักสดใสของนักเรียนระดับอนุบาลและประถมศึกษา วิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ เรียนรู้อย่างมีความสุข กล้าคิดและแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ พัฒนาพื้นฐานสู่ความเป็นเลิศ โรงเรียนได้กำหนดพันธกิจเพื่อเป็นแนวทางในการจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียนคือ 1. พัฒนาการเรียนรู้แบบองค์รวม ส่งเสริมความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ 2. ยกระดับโรงเรียนให้เป็นแหล่งแสวงหาความรู้และฝึกประสบการณ์วิชาชีพ 3. พัฒนาการจัดการเรียนการสอน การบริหารจัดการโรงเรียนตามหลักธรรมาภิบาล โดยใช้กระบวนการการมีส่วนร่วม 4. พัฒนาสมรรถนะทางวิชาชีพ สร้างองค์ความรู้ด้านวิชาการให้เข้มแข็ง 5. ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ส่งเสริมความหลากหลายของภูมิปัญญา
การพัฒนานักเรียนเราจะพัฒนาอย่างเป็นองค์รวม เน้นเรียนรู้ครบทุกมิติเพื่อให้รู้จักสังคม สิ่งที่เป็นแนวปฏิบัติด้านสติปัญญา เราฝึกให้นักเรียนเกิดสมรรถนะการคิดขั้นสูง เช่น การคิดเชิงระบบ การคิดแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย ที่เชื่อมโยงความรู้กับชีวิตจริง
การเรียนรู้ในสังคม ความเข้าอกเข้าใจผู้อื่น บนพื้นฐานของคุณธรรม เป็นสิ่งที่เราเห็นความสำคัญในการใช้ชีวิตในโรงเรียน ฝึกให้นักเรียนดูแลซึ่งกันและกัน ฝึกกันเป็นผู้นำและผู้ตาม มีการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม มีความรับผิดชอบร่วมกัน มอบหมายหน้าที่การทำงานเป็นผู้ช่วยครู และมองเห็นถึงความหลากหลายของเพื่อนไปพร้อมกับครู
ด้านการลงมือปฏิบัติ เราให้ความสำคัญกับการที่ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ผ่านสถานการณ์หรือภารกิจที่เสมือนจริง โดยเราก็จะได้รับความร่วมมือจากหลาย ๆ คณะภายในมหาวิทยาลัยนเรศวร มาช่วยจัดกิจกรรมให้กับเรา
สุขภาพเป็นสิ่งที่โรงเรียนให้ความใส่ใจ ในระดับชั้นอนุบาล ก็มีการตรวจพัฒนาการด้วยเครื่องมือของ DSPM มีการตรวจสุขภาพร่างกาย สุขภาพช่องปาก ในส่วนประถมก็มีการตรวจสุขภาพเช่นเดียวกันค่ะ เพื่อให้นักเรียนตระหนักถึงการดูแลสุขภาพของตนเองค่ะ
อีกทั้งเราให้ความสำคัญกับการเรียนรู้อย่างมีความสุข และความสนุกที่ได้เรียนรู้ ซึ่งจะเป็นฐานต่อยอดให้นักเรียนเป็นนักเรียนรู้อย่างแท้จริง เรียนรู้เพราะเขาอยากที่จะเรียนรู้ โดยประถมศึกษาจะมีกิจกรรมชุมนุม เพื่อที่จะเปิดโลกความชอบของตนเอง ตามความถนัดและความสนใจของนักเรียนครับ
ในระดับชั้นอนุบาลมีกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมการเคลื่อนไหว กิจกรรมสร้างสรรค์ การเล่น ความสุขของคุณครู คือการได้สังเกต รอยยิ้มของนักเรียน ระหว่างการเรียนรู้และลงมือทำกิจกรรม เพราะทุกๆประสบการณ์ของนักเรียน คุณครูอยากให้มีแต่รอยยิ้มและความสุขค่ะ
เรามุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรมที่สร้างสรรค์ เพื่อสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ที่หลากหลาย พร้อมส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นผู้ที่ยึดมั่นในคุณธรรม เป็นคนดีของสังคม ดังคำขวัญของโรงเรียน คือ กิจกรรมสร้างสรรค์ ยึดมั่นคุณธรรม ผู้นำการเรียนรู้